กรรมสิบหกประเภท หลักการเวียนว่ายตายเกิด ความสงสัยในเรื่องกรรม และผลของกรรม สงสัยว่า บุญบาปมีจริงหรือไม่ นรกสวรรค์มีจริงหรือไม่ ตายแล้วไปไหน ชาติหน้ามีจริงหรือไม่ คำตอบมีอยู่ในพุทธศาสนาทั้งหมด ความลังเลสงสัย ย่อมหมดปัญหา สำหรับผู้มีปัญญา สัมมาทิฏฐิ รู้ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นจอมปราชญ์ พระพุทธองค์ ทรงรู้แจ้งกรรมทุกอย่าง ทรงรู้แจ้งกุศลกรรม อกุศลกรรม และอัพยากฤตธรรม ทรงรู้แจ้งธาตุขันธ์ อายตนะ พระพุทธเจ้าทรงรู้แจ้งในธรรมทุกประการ ทรงสั่งสอนเวไนยสัตว์ทั้งหลาย ทรงฝึกมนุษย์ เทวดา พรหม ตลอดแม้สัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย โดยวิธีการต่างๆ ตามความเหมาะสมแก่อัธยาศัยของสัตว์นั้นๆ ทรงสอนประโยชน์โลกนี้ และโลกหน้า ตลอดประโยชน์อย่างยิ่ง คือทางพระนิพพาน ทรงเป็นผู้ยอดเยี่ยมทั้งสามแดนโลกธาตุ หาใครเทียบเสมอไม่ได้ ไม่มีบุคคลอันยอดเยี่ยมกว่า ไม่ว่าโลกไหนๆ ทรงมีจิตบริสุทธิ์ พุทโธ สว่างจ้าครอบโลกธาตุแล้ว จึงมองเห็นได้หมด เรียกว่า โลกวิทู ซึ่งผู้มีปัญญาย่อมไม่ฝ่าฝืนดื้อดึง ในคำสอนของพระพุทธองค์ ผู้ทรงมีบาปอันหักเสียแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่า กรรมคือเจตนา เจตนาคือตัวกรรม สัตว์ที่กระทำกรรมต่างๆด้วยกาย วาจา ใจ ย่อมมีการปรุงแต่ง คือคิดนึกก่อน แล้วจึงกระทำ เจตนาเป็นธรรมชาติที่จงใจ มุ่งมั่นกระทำกิจต่างๆ สิ่งที่กระทำเสร็จแล้ว นั่นเป็นกรรม อำนาจของกรรม ย่อมตามส่งผลเป็นความสุขบ้าง ความทุกข์บ้าง แก่ผู้กระทำนั้น ตามหลักของกรรมอย่างสมเหตุสมผล ซึ่งบุคคล จะเป็นคนเลวหรือผู้ประเสริฐ เพราะชาติกำเนิดก็หาไม่ หากแต่จะเป็นคนเลว หรือเป็นผู้ประเสริฐ ก็เพราะกรรมที่บุคคลนั้น เลือกกระทำเองทั้งหมดทั้งสิ้น หลักของกรรม จำแนกแบ่งออกเป็นสี่หมวดคือ หมวดที่หนึ่ง หน้าที่ของกรรม มีสี่ประเภทคือ หนึ่ง ชนกกรรม กรรมที่ทำหน้าที่ให้วิบากเกิดขึ้น ทำให้ผลเกิดขึ้น และแต่งให้เกิดในภพภูมิต่างๆ สอง อุปถัมภกกรรม กรรมที่ทำหน้าที่ช่วยอุดหนุนกรรมอื่นๆ สนับสนุนชนกกรรม มีทั้งดีและชั่ว สาม อุปปีภกกรรม กรรมที่ทำหน้าที่เข้าไปเบียดเบียนกรรมอื่นๆ เป็นกรรมที่บีบคั้น และขัดขวางกรรมเดิม สี่ อุปฆาตกรรม กรรมที่ทำหน้าที่เข้าไปตัดรอนกรรมอื่นๆ พลิกหน้ามือเป็นหลังมือ เช่นเศรษฐีกลับเป็นยาจก หมวดที่สอง ลำดับความแรงของกรรม เป็นการจำแนกตามน้ำหนักแรงกรรม มีสี่ประเภทคือ หนึ่ง คุรุกรรม กรรมอย่างหนัก ชนิดที่กรรมอื่นๆไม่สามารถจะขัดขวางกั้นได้ เป็นกรรมที่ต้องให้ผล ก่อนกรรมอื่นๆ ไม่ต้องรอชาติหน้า หรือชาติต่อไป สอง อาสันนกรรม กรรมที่ทำไว้เมื่อใกล้ตายของตน สาม อาจินกรรม กรรมที่เคยทำไว้เคยชินเป็นนิสัย สี่ กตัตตากรรม กรรมที่ทำไว้โดยไม่ได้ตั้งใจ เป็นกรรมเบา หรือกรรมในอดีตภพ กรรมสักแต่ว่าทำ หมวดที่สาม เวลาที่ให้ผล มีสี่ประเภทคือ หนึ่ง ทิฏฐธรรมเวทนียกรรม กรรมที่ให้ได้รับผล ในปัจจุบันชาตินี้ เป็นกรรมที่มีกำลังอย่างแรงกล้า สอง อุปชาเวทนียกรรม กรรมที่ให้ผลในชาติหน้า คือชาติที่สอง นับจากชาตินี้ไป เมื่อตายแล้วจึงให้ผล สาม อปราปริยเวทนียกรรม กรรมที่ให้ผลตั้งแต่ชาติที่สามเป็นต้นไป เพราะเป็นกรรมชนิดเบา สี่ อโหสิกรรม เป็นกรรมที่หมดเชื้อ หมดโอกาสที่จะให้ผล หมวดที่สี่ ฐานะของการให้ผล เป็นหลักของกรรม โดยสถานะของอำนาจแห่งการให้ผล มีสี่ประเภทคือ หนึ่ง อกุศลกรรม กรรมส่งผลให้เกิดในอบายภูมิทั้งสี่ สอง กามาวจรกุศลกรรม กรรมเป็นเหตุให้ท่องเที่ยวในกามภูมิ นำพาให้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นเทพเทวดา สาม รูปาวจรกุศลกรรม กรรมส่งผลนำให้เกิดในรูปภพ สิบหกชั้น เสวยสุขอย่างปาณีตละเอียดยิ่ง สี่ อรูปาวจรกุศลกรรม กรรมส่งผลนำเกิดในอรูปภพ เสวยทิพยสมบัติ เป็นสุขอันประเสริฐยิ่งกว่ารูปภพสิบหกชั้น กรรมเป็นเหตุให้ท่องเที่ยว และเกิดการเปลี่ยนแปลง ตามเหตุตามปัจจัยของอำนาจกรรม ที่เจ้าของได้สร้างเอาไว้เอง กรรมจำแนกตามหน้าที่ หนึ่ง ชนกกรรม ถ้าเป็นมหากุศลกรรมเป็นเหตุ จะส่งผลทำหน้าที่เป็นชนกกรรม นำไปเกิดได้รูปร่างกาย ปรากฏอัตภาพของสัตว์ ในสุคติภูมิ คือ มนุษย์หรือเทพพรหม ถ้าทำเหตุอกุศลกรรม ชนกกรรม นำเกิดในอบายภูมิ ส่งผลเป็นวิบากชั่ว ได้รูปร่างกายปรากฏ เป็นอัตภาพของสัตว์ในทุกติภูมิ เช่น สัตว์นรกขุมต่างๆ เปรต อสุรกาย เดรัจฉานเป็นต้น มนุษย์เทพพรหม และสัตว์ทั้งหลาย ได้รูปร่างต่างกัน ทั้งรูปลักษณ์ ส่วนทรง สันฐาน สูงต่ำดำขาว อาการสามสิบสอง ล้วนเป็นไปตามอานุภาพแห่งผลของกรรมทั้งสิ้น สอง อุปถัมภกกรรม กรรมทำหน้าที่ในการสนับสนุน ทำได้เพียงช่วยอุปถัมภ์ รูปนามขันธ์ห้า เช่น อุปถัมภ์ทำให้มีโรคน้อย อนามัยดี สนับสนุนให้ชนกกรรมฝ่ายกุศล มีโอกาสส่งผลให้ดียิ่งยิ่งขึ้น ถ้าเป็นฝ่ายอกุศล ก็มีในเป็นไปทำนองตรงกันข้าม คือจะส่งผล ทำให้ได้รับความทุกข์หนักยิ่งยิ่งขึ้น กรรมที่พระองค์ผู้รู้แจ้งเห็นจริง ได้ตรัสไว้ เป็นผู้ชอบฆ่าสัตว์ เป็นเหตุทำให้มีอายุสั้น พลันตาย ถ้าเมตตาสัตว์ เป็นเหตุให้อายุยืนยาวนาน อย่างมีความสุข ผู้ชอบเชื่อเฉือนสัตว์ เป็นเหตุทำให้มีโรคภัยมาก ถ้าไม่เบียดเบียนสัตว์ เป็นเหตุให้มีโรคน้อย สุขภาพแข็งแรง ผู้ชอบมักโกรธ เป็นเหตุทำให้มีผิวพรรณอันทราม ถ้าเป็นผู้ไม่โกรธ เป็นเหตุทำให้มีผิวพรรณงาม ผ่องใสสดชื่น ผู้ชอบริษยาผู้อื่น เป็นเหตุให้มีอำนาจศักดาน้อย ถ้าไม่ริษยา เป็นเหตุให้มีอำนาจมาก เป็นที่เคารพรักยำเกรง ผู้ตระหนี่ ไม่ยอมบริจาคทาน เป็นเหตุให้ยากจน ถ้าเป็นผู้ให้ทาน เป็นเหตุทำให้มีทรัพย์สิน มีมหาสมบัติมาก ผู้มีความกระด้างกระเดื่องถือตัว เป็นเหตุให้เกิดในตระกูลต่ำ ถ้าไม่ถือตัว บูชาบุคคลที่ควรบูชา เป็นเหตุให้เกิดในตระกูลกษัตริย์ ตระกูลอันสูงศักดิ์ เป็นที่ยกย่องเชิดชู บูชาเทิดทูน ผู้ที่ไม่รู้ธรรม ไม่ไต่ถามผู้รู้ เป็นเหตุให้มีปัญญาน้อย ถ้ามีความขยันหมั่นเพียร ไต่ถามผู้รู้มีปัญญา เป็นเหตุให้มีปัญญา จนสามารถยังมรรคผลนิพพาน ให้เกิดขึ้นได้เป็นต้น สาม อุปปีฬกกรรม กรรมทำหน้าที่เข้าไปเบียดเบียน ขัดขวางผลกรรมอื่นๆ เช่น พระเจ้าอาชาติศัตรูทำปิตุฆาต ต้องตกอเวจีมหานรก แต่พระเจ้าอาชาติศัตรูได้สร้างกุศลไว้มาก คือเป็นผู้อุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา ทำปฐมสังคายนา เป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากที่สุด ในบรรดาปุถุชนทั้งหลาย ด้วยอำนาจกุศลเหล่านี้ ทำหน้าที่เข้าไปเบียดเบียนขัดขวาง ช่วยไม่ให้ตกนรกขุมใหญ่ จึงตกแค่โลหะกุมพี ปุสุธานรก ชนกกรรมแต่งตัวมาชั่ว แต่ถูกอุปปีฬกกรรม เบียดเบียนทำให้ดีขึ้น สี่ อุปฆาตกรรม กรรมที่ทำหน้าที่เข้าไปตัดรอนผลกรรมอื่นๆ กรณีอกุศลกรรม อุปฆาตกรรมตัดกุศลกรรม เช่น พระเทวทัตได้ทำพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต และทำสังฆกรรมให้สงฆ์แตกแยกกัน อันเป็นอนันตริยกรรม ส่งผลให้ฌานฝ่ายกุศล ที่พระเทวทัตเคยได้มา ต้องเสื่อมลง ด้วยอำนาจแห่งอุปฆาตกรรม ฝ่ายอกุศล ไปตัดรอนกุศลกรรมอื่นๆไม่ให้มีโอกาสส่งผล จนต้องตกอเวจีมหานรก ในที่สุด หรือเดิมชนกกรรมแต่งไว้เลวมาก กลับทีเดียวเป็นพระราชา หรือมหาเศรษฐีในทันทีทันใด แบบพลิกฝ่ามือ กรรมจำแนกตามความแรงของกรรม หนึ่ง คุรุกรรม กรรมหนักแน่น จนกรรมอื่นไม่สามารถห้ามการให้ผลได้ เช่น อนันตริยกรรมห้า และมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิดอย่างร้ายแรง มีอุปทานผิดๆอย่างแรงกล้า ผลกรรม นำส่งไปเกิดในนรก พ้นจากนรก มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นผู้เห็นผิดเช่นนั้นต่อๆไปอีกนับภพนับชาติไม่ถ้วน แม้พระพุทธองค์ ก็ไม่สามารถโปรด ผู้มีความเห็นผิดเช่นนี้ได้ ส่วนฝ่ายบุญที่เป็นคุรุกรรม คือโลกุตละกุศลกรรม ที่ให้ผลยิ่งใหญ่ในทันที สามารถเปลี่ยนภพชาติ จากปุถุชน มาเป็นพระอริยบุคคล ผู้บริสุทธิ์ปราศจากมลทินโทษทั้งปวง สอง อาสันนกรรม กรรมในเวลาใกล้ตาย ย่อมให้ผลก่อน อุปมาเป็นเหมือนโค ที่แออัดอยู่ในคอก พอนายโคบาลเปิดประตูออก โคตัวที่ยืนอยู่ริมคอกประตู แม้เป็นโคแก่กำลังน้อยก็ตาม ย่อมต้องออกก่อนโคที่ยืนอยู่ด้านใน ฉันใดก็ฉันนั้น บุญบาปทั้งหลาย เมื่อคุรุกรรมไม่มี อาสนกรรมจะมีโอกาสส่งผลนำไปเกิดก่อน เพราะเหตุว่า อยู่ใกล้ปากทางแห่งความตายนั่นเอง ตามเหตุปัจจัย ของอานุภาพแห่งอาสันนกรรม สาม อาจินกรรม กรรมที่ทำอยู่เนืองๆ สั่งสมบ่อยๆ จนเคยชินเป็นอาจิน เช่น ฆ่าสัตว์ประจำวัน ถ้าไม่มีคุรุกรรม และอาสันนกรรมแล้ว อาจินกรรมก็จะมีโอกาสส่งผล นำไปเกิดในชาติต่อไป ถ้าทำอกุศลกรรมย่อมเป็นเหตุ นำไปสู่อบายภูมิอย่างแน่นอน แต่ถ้าเป็นฝ่ายกุศล มีการสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิก่อนนอนทุกวัน ใส่บาตรทุกวัน จนจิตคุ้นกับกุศล ที่สั่งสมมาตลอดชีวิต ผลที่ได้ ก็คือความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้า ดังชีวิตของธรรมิกะอุบาสก ผู้มั่นคงในพระรัตนตรัย เป็นต้น สี่ กัตตากรรม กรรมที่ทำไว้พอประมาณ แต่ไม่เท่ากรรมทั้งสามข้างต้น เป็นกรรมเบา ทำโดยไม่ได้ตั้งใจ กรรมนี้ส่งผลให้เมื่อไม่มีกรรมสามข้อข้างต้น โดยจะนำไปเกิด ในชาติต่อไปได้ เป็นลำดับสุดท้าย ไม่มีตกหล่น แม้กรรมบางอย่างผู้ทำลืมไปแล้ว เพราะนานเหลือเกิน ไม่ทราบว่าเคยทำไว้แต่ชาติไหนๆ กรรมนั้น ก็ไม่ได้สูญหาย ไม่ได้หลงลืม แต่เจ้าของกรรมจะลืมไปแล้วก็ตาม แต่อานุภาพแห่งอำนาจของกรรมนั้น สุดแสนจะซื่อสัตย์ สุจริต ยุติธรรมเป็นยิ่งนัก กรรมจำแนกตามลำดับของระยะเวลา หนึ่ง ทิฐธรรมเวทนียกรรม ให้ผลในชาตินี้ เป็นกรรมที่มีกำลังอย่างแรงกล้า เช่นพระเทวทัตทำสังฆเภท ทำโลหิตตุปบาท หรือนันทมานพ ทำลายพระอุบลวรรณาเถรี ผู้เป็นพระอรหันต์ กุศลกรรมหนักส่งผล ให้ถูกธรณีสูบ สู่อเวจีมหานรก หรือส่วนที่เป็นกุศล เช่นนายมหาทุกตะ ได้ถวายอาหารบิณฑบาต แก่พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า กุศลมีกำลังมาก ส่งผลทำให้เป็นเศรษฐี ภายในเจ็ดวัน เหตุปัจจัยที่ทำให้ผลของทาน ของกุศลนี้มีกำลังมาก ส่งให้บังเกิดผลบุญในชาตินี้ทันที คือหนึ่ง วัตถุสัมปทา ผู้รับ ต้องเป็นพระอนาคามี หรือพระอรหันต์ ผู้มีจิตเป็นประภัสสรทุกอริยบท สอง ปัจจยสัมปทา ปัจจัยทำกุศล ได้มาด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ผิดศีลธรรม ผิดกฎหมาย สาม เจตนาสัมปทา เจตนาทำกุศลอย่างแรงกล้า ด้วยการพิจารณาไตร่ตรองก่อน อย่างรอบคอบ สี่ คุณาดิเรกสัมปทา พระอนาคามี หรือพระอรหันต์ผู้รับทาน เพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ อันเอกวิสุทธิ์ สอง อุปชเวทนียกรรม กรรมส่งผลในภพหน้า คือชาติที่สอง ตัวอย่างฝ่ายกุศล เช่นเรื่องของนายโคสกะ ระหว่างชาติที่ตนได้เกิดเป็นสุนัข มีความรักในพระปัจเจกพุทธเจ้ามาก ได้เห่าหอนด้วยความรัก ขณะที่พระปัจเจกพุทธเจ้า เหาะไปภูเขาคันธมาศ พอรับสายตาไป ไม่เห็นพระพุทธเจ้า มันก็สิ้นใจ ได้ไปเกิดเป็นเทพบุตร เป็นชาติที่สอง สาม อปราปริยเวทนียกรรม ให้ผลในภพต่อๆไป เป็นกรรมเบาที่สุด ได้ช่องเมื่อไหร่ ย่อมให้ผลเมื่อนั้น ตัวอย่างเรื่องของโคสกะ ถูกชดใช้กรรมที่ทิ้งลูก ตอนเป็นนายโกตุหลิกะ ผลของกรรม ทำให้โคสกะถูกทิ้งถึงเจ็ดครั้ง ตอนชาติที่เจ็ด โดยมีพระพุทธเจ้าทรงเป็นพยาน จากที่พระองค์ ทรงรู้จุตูปปาติญาณ รู้จุติ และปฏิสนธิของสัตว์ทั้งหลาย สี่ อโหสิกรรม กรรมเลิกให้ผล เหมือนพืชที่หมดเชื้อยาง เพราะปลูกไม่ขึ้นอีก หมดโอกาสให้ผล หรือเป็นกรรมที่ให้ผลสำเร็จแล้ว ตัวอย่างเช่น องคุลีมาน ศึกษาในสำนักทิสาปาโมท อาจารย์สั่งให้ฆ่าคน เพื่อให้สำเร็จวิชาที่ตนศึกษา แต่เมื่อพบพระพุทธองค์แล้ว ก็ออกบวชปฏิบัติธรรม อย่างเคร่งครัด จนบรรลุพระอรหันต์ กรรมที่ฆ่าคนมามากมาย ผลของกรรม จะต้องตกนรกเป็นร้อยปีพันปี แต่ปัจจุบันชาติ ได้บรรลุอรหันต์อันสุดประเสริฐแล้ว สิ้นภพสิ้นชาติแล้ว ผลของกรรมเหล่านั้น ตามไม่ทัน กรรมจึงหมดโอกาสที่จะให้ผล กลายเป็นอโหสิกรรมนั่นเอง กรรมว่าด้วยฐานะแห่งการให้ผล หนึ่ง อกุศลกรรม เจตนาตั้งใจในการกระทำความชั่ว อันเป็นหนทางไปสู่อบายภูมิสี่ มีอกุศลกรรมบทสิบ คือกายทุจริตสาม ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ และประพฤติผิดในกาม วจีทุจริตสี่ พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดคำหยาบ พูดเพ้อเจ้อ มโนทุจริตสาม เพ่งเล็งทรัพย์ผู้อื่น มีความโลภ การปองร้ายพยาบาท ความเห็นในทางที่ผิดไปจากธรรม หรือมีมิจฉาทิฏฐิ สอง กามาวจรกุศลกรรม กรรมเป็นเหตุให้ท่องเที่ยวในกามภูมิ มีกุศลกรรมบทสิบ คือกายสุจริตสาม งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม วจีสุจริตสี่ คือเว้นจากการพูดเท็จ การพูดส่อเสียด การพูดคำหยาบ การพูดเพ้อเจ้อ มโนสุจริตสาม ความไม่เพ่งเล็งอยากได้ ความไม่ปองร้าย ความเห็นชอบ ตามหลักของอริยสัจธรรม สาม รูปาวจรกุศลกรรม เป็นการเจริญกุศลในชั้นสูง คือการเจริญฌาน ซึ่งให้ความสุข ที่ละเอียดปราณีตกว่ากุศลชั้นทาน ศีล บุคคลเมื่อกำหนดจิต เจริญสมถกรรมฐาน ได้แนบแน่นอยู่ในอารมณ์เดียว ย่อมทำให้สมาธิตั้งมั่น กำลังของสมาธิที่ตั้งมั่น และมากขึ้นขึ้นตามลำดับ ย่อมจะทำให้เกิดผลสำเร็จ ในการเจริญรูปฌาน ส่งผลเป็นวิบากกรรม นำเกิดในรูปภพ ด้วยอำนาจของฌานที่ตนได้เสวยทิพยสมบัติ แห่งความเป็นพรหม ซึ่งมีอายุยืนยาวนาน เป็นมหากัป มีวิมาน สวนดอกไม้ ซาโบครณี เครื่องทรงอลงกรณ์ มีความสวยสดงดงามปราณีต ยิ่งกว่าทรัพย์สมบัติของเทวดาทั้งปวง เมื่อเกิดเป็นรูปภพสิบหกชั้นแล้ว ถ้าต้องการความสุขที่ปราณีตกว่าสุขชั้นรูปภพนี้ ย่อมเจริญอรูปาวจรกุศลต่อไป สี่ อรูปาวจรกุศลกรรม ผู้เจริญรูปฌาน ตั้งแต่อากาสานัญจายตนะฌาน จนกระทั่ง ถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน ส่งผลเป็นวิบาก นำไปเกิดในอรูปภพ เป็นพรหมที่มีแต่นามไม่มีรูป มีสี่ชั้น กรรมที่แสดงไว้แล้วทั้งหมดนี้ เป็นกรรมชนิดที่ส่งผลนำให้เกิด เมื่อทำกรรมสำเร็จแล้ว ย่อมส่งผลนำวิบาก ให้บังเกิดขึ้น เช่น การแสดงความจริงแห่งวัฏฏะ วงเวียนแห่งชีวิต เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป แล้วก็มีการเกิดใหม่ เป็นวัฏทุกข์ ทุกข์เพราะยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ต้องเกิดแก่เจ็บตาย เพราะกรรมที่บุคคลทำไว้แล้วนั้น เป็นกรรมชนิดที่เป็นไปเพื่อวัฏฏะ การจะหลุดพ้นจากวงเวียนแห่งชีวิตนี้ ต้องทำกุศล ชั้นวิวัฏฏะ ปรารถนาอยากพ้นทุกข์อย่างยิ่ง เพราะรู้แจ้งและเข้าใจ ความเป็นจริงแห่งชีวิต แล้วรีบเร่งปฏิบัติ ตัดกิเลส เข้าสู่แดนพระนิพพาน